สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนนะคะนี่เป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับความรักในเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ เดี๋ยวเรา เปิดไพ่กันก่อนว่าได้อะไร ชาวลัคนาราศีมีน ความคิดความสัมพันธ์ นะคะที่เกี่ยวกับตัวคุณ และแฟนของคุณนะ ในเดือนกรกฎานี้นะอาจจะมีการเดินทางนะคะคุณอาจจะได้ มีการเดินทาง ไปท่องเที่ยวไปรีแลกซ์ หรือว่าจะแฝงไปด้วย การทำงานก็ได้นะคะ ได้ไปเที่ยวด้วยกันได้ไปอะไรด้วยกันแบบนี้นะคะ บางที คุณอาจจะมีความคิด ว่าแบบ แฟนเราดีจังเลยแบบเนี้ย ดีทุกอย่างแต่เขาก็เหนื่อยมาเยอะ ไปลองไปรีแลกซ์กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ดีนะคะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะ มันมีผู้หญิงติดตัวเยอะแยะเลยเนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาก็คือมีไพ่ผู้หญิงตั้ง3คนนะคะเพราะฉะนั้น แฟนก็ได้แม่ก็ได้บางทีจะไปเที่ยวไปวัดไปอะไรกันอย่างเงี้ย นะคะไปสถานที่ไหนก็คือคุณแม่ไปด้วยได้นะคะอันนี้ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคไปทั้งแม่ไปทั้งแฟน ไปได้ ทาง โปร่งอ่ะเดินทางง่ายเดินทางสะดวกปลอดโปร่งคุณแม่แฟนก็โอเคไฟเขียวอะไรแบบเนี้ย เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดูจากไพ่แล้วความรักครั้งนี้นะในเดือนนี้ ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะ ในไพ่เนี้ยขึ้นว่า จะมี ปัญหานิดเดียว นะก็ ในส่วนของเรื่องคำพูด นะคะคำพูดที่ชาวลัคนาราศีมีนชอบแบบสาย dark อะ เนี่ยชอบใช้คำรุนแรงชอบใช้คำที่แบบบาดใจชอบใช้คำที่แบบ คือพูดแรงอ่ะเป็นคนที่แบบพูดตรงอ่ะพูดตรงพูดแรงและทำให้ภรรยาน้ำตาร่วงได้เลยอ่ะบางทีพูดไม่กี่คำเองแต่ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะเขาพูดไปอย่างนั้นแหละ คือเป็นคนพูดขวานผ่าซากอ่ะ ชาวมีนอ่ะส่วนใหญ่จะหน้าตาดีนะหน้าตาผิวพรรณดีแต่ว่า วจีกรรมแรงมันปากเหมือนกรรไกรเพราะฉะนั้นก็คือต้องเบานิดนึงนะเพราะว่าคู่ของคุณน่ะ เนี่ยดูสิเขาอาจจะเสียใจนะ เนี่ย อาจจะเสียใจ เพราะว่ามันดอกมันขึ้นมาเป็นแบบนี้แต่ว่าชาวมีนเนี่ยยังดีนะที่ว่ายังมีดาวเกตคุ้มครองแต่ช่วงเนี้ย ดาวครูบาอาจารย์ดาวเกตอาจจะลดลงเนื่องจาก มีนเนี่ยอาจจะปฏิบัติน้อย สวดมนต์นั่งสมาธิอาจจะน้อยมันทำให้อารมณ์ฉุนเฉียวฉุนเฉียวแปรปรวนนะคะ แล้วก็ มันอาจจะทำให้เราพูดรุนแรงจากเดิม มันอาจจะพูดแรงขึ้นน่ะแรงขึ้นอีกนะคะนะแต่ว่าพูดไปแล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรยังมีความ รู้ผิดรู้ถูกอยู่ในใจแต่ว่าปากมันไวไปหน่อย อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเรารู้อย่างนั้นนะก็อาจจะมี คำขอโทษกับคู่ของเราบ้างก็ดีนะเพราะว่ามือนี่จับเลข8สองข้างเลย เนี่ยข้างนี้ก็มีเลข8ข้างนี้ก็มีเลข8ดอกจิกอีกนะคะ เนี่ย นะแล้วก็ มีเรื่องคำพูดอะ เรื่องคำพูดเรื่องการสื่อสาร หมดเลยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมีเนี่ยไพ่คนชุดเนี้ยบอกเลยว่าเรื่องคำพูดแล้วก็เรื่องการเดินทาง นะคะก็จะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเมื่อกี้บอกแล้วนะอาจจะได้เที่ยวได้พักผ่อนได้ไปทำกิจกรรมด้วยกันได้ไปไหนมาไหนด้วยกันกับคู่ของคุณ นะหรือว่าอาจจะเป็นกิจการที่คุณอาจจะต้องไปกับแฟนอาจจะต้องแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงไปหรือว่าหลานผู้หญิงไป ทั้งเพื่อนเขาเพื่อนเราเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าเดือนนี้ก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงไม่ว่าเรื่องงานก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงซะส่วนใหญ่ก็จะได้เงิน นะคะแต่พวกที่ ยังไงล่ะผู้ที่ทำงานที่ ต้องมีใต้โต๊ะมีอะไรแบบนี้นะคะก็จะได้เงินมากเป็นพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะที่เกี่ยวพันกับผู้หญิง แล้วก็ชาวมีนที่ยังโสดนะ ที่ยังโสด เดือนนี้ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะก็มีแนวโน้ม ที่มีคนมาแอบมองเรา แอบมองแอบชอบแต่ยังไม่กล้าแสดงออกหรือบางทีอาจจะเป็นเพื่อนคนใกล้ตัวคุณเองนั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่พูดนะเหมือนว่าเขาก็ดูเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาไม่พูดแต่บางทีเขาแอบชอบเรานะ ก็ดูจากในไพ่เนี้ย ก็ยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปมากเท่าไหร่นะคะ นะก็ได้แค่แอบชอบแอบมอง เนี้ยแต่ว่ามันจะเป็นมากกว่านี้ก็ คงลำบากอยู่ เดี๋ยวเรา เปิดไพ่เศียรนะ3ใบ ดูนิดนึงว่า ครูบาอาจารย์จะบอกอะไรของกับชาวลัคนาราศีมีน มาแล้ว นี่ไง เศียรพระศิวะอันนี้เศียรพระแม่กาลีมหากาลีสองคนนี้ก็เป็นสามีภรรยากัน นะคะ แต่ก็จะมีคนหนึ่งคนที่ใจร้อนในเศียรนี้เป็นพระแม่กาลีใช่ไหมแต่ว่าใน ไพ่คนเนี่ยคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้ที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนเพราะฉะนั้นไพ่เนี้ยขึ้นมาบอกแล้วว่าถ้าอีกหนึ่งคนใจร้อนเหมือนไฟเหมือนพระแม่กาลีเนี่ยแหละที่จะกระทืบโลกนั่นแหละพังพินาศไปด้านนึงเนี่ยสามีจะต้องเบานะจนถึงขั้นต้องเอา ตัวมาลองเท้าภรรยาต้องยอมเสียสละไม่อย่างนั้นทุกคนก็มีปัญหาไม่จบสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกนะว่าชาวมีนเนี่ยให้ใจเย็นๆอย่าใช้วจีกรรมแรงอย่าพูดเยอะจน ฝั่งตรงข้ามสติแตก นะคะถ้าสติแตกแล้วจำไว้เลยนะถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคนนั้นก็คือจะมหากาลีเลยแหละองค์ลงแน่นอนนะคะนะอันเนี้ยของตายถ้าเกิดคือนิสัยผู้หญิงเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบพูดมากนะผู้หญิงอ่ะเขาจะเงียบ เงียบเงียบเงียบพอระเบิดตูมยิ่งกว่าลาวาปะทุออกมา แบบรุนแรงอ่ะประมาณนั้นอ่ะนะคะก็คือ ถ้าคุณมีนเป็นผู้ชายอ่ะก็ต้องเบาๆวจีกรรมเหมือนอย่างที่บอก นะคะส่วนถ้ามีนเป็นผู้หญิงก็ต้องเบาเหมือนกันนะ ต้องเบาเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายคนนี้ถ้าเวลาเขาโกรธนะคู่ของคุณน่ะถ้า มีนคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณมีสามีเนี่ย สามีคุณคนเนี้ยเวลาโกรธเนี่ย ทำลายล้างหมดเลย จบเลยเพราะว่า เขาจะมีอำนาจเนี่ยนะดูจากเศียรเนี่ยพระศิวะคือจะมีอำนาจนะ ในสามโลกนี้ยังไงก็คือเคารพท่านนะคะเพราะฉะนั้นก็คือฤทธิ์เยอะเป็นผู้ให้และผู้ทำลายล้างในเวลาเดียวกันฉะนั้นคือคู่ของชาวมีนน่ะที่เป็นผู้ชายนะคะ คือถ้า โมโหเนี่ยก็โมโหแรงแรงเหมือนกันนะรักก็รักมากโมโหก็โมโหมากเกลียดก็เกลียดมากจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรปะทุลดวจีกรรมเต็มที่นะคะดูคลิปนี้แล้วก็ ให้พยายามถือศีลนะคะเพราะคุณได้เศียรพระพรหมนะปัญหาทางออกทั้งหมดจะคลี่คลายได้คือ เดินทางสายกลางนะเดินทางสายกลางแล้วก็ถือศีลภาวนาให้ระงับจิตคล้ายๆกับชาวกุมเลยนะคะให้ภาวนาแล้วมันก็จะลดวจีกรรม ใครที่แบบมีน ที่วจีกรรมแรงเหมือนกรรไกรแบบนี้นะลองภาวนาเลยพุทโธพุทโธพุทโธหรืออรหังสัมมาก็ได้นะคะภาวนาไปเลยทั้งวันแล้วเราจะรู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เราเคยพูดจุกจิกหรือเราพูดจี้จุกเขาเราเป็นคนสุดโต่งเนี้ยเราเป็นคนพูดแรงถ้าเราภาวนานะ เราจะเห็นผลเลยไม่เกิน3วันหรอก เห็นผลแน่นอนนะคะว่าเราจะเป็นคนที่แบบจิตนิ่งสงบแล้วคิดอะไรก่อนพูดจะไม่พูดแรงจะไม่ทำให้คู่ของคุณเสียใจนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมนะมีศีล5ข้อชาวมีนจะหล่อมากจะสวยมากคือ รูปลักษณ์ภายนอกเขาสวยอยู่แล้วไงเขาหล่ออยู่แล้วเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นคำพูดอย่างเดียวที่แรงเกินไปนะที่เป็นขวานผ่าซากนะ แรงเกินไปเพราะฉะนั้นวิธีแก้คือทำแบบที่บอกแล้วมันจะทำให้คุณอะ แบบพูดจา แบบสวยอะไม่ทำลายจิตใจคู่ของคุณน่ะแล้วคุณจะดูดีขึ้นมาในสายตาของคู่คุณทันทีเลยและไอ้ที่แบบ เคยว่ากันไว้แบบที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็จะจบเลยนะคะปัญหาก็จะคลี่คลายหมดเลยนะแต่ว่าคุณมีโอกาสเดินทางนะเมื่อกี้บอกแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางไป เที่ยวด้วยกันทำงานด้วยกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันน่ะมีกิจกรรมด้วยกันเนี่ยคุณมีโอกาสมากนะเพราะว่าคุณได้เศียร พระศิวะกับพระแม่อุมาเนี่ย ท่านก็ มีกิจกรรมร่วมกันในหลายๆอย่างนะในตำนานน่ะหรือในหนังน่ะเขายังสร้างเลยว่าท่านน่ะเล่นเกมคล้ายๆหมากรุกบ้านเราอย่างเงี้ยนั่นน่ะมันก็เป็นเหมือนกิจกรรมในครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะก็เปรียบถ้าเป็นของเราอ่ะ ก็อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปทำอะไรอะไรร่วมๆกันเนี่ยแหละนะคะ ก็ขอให้ชาวมีนนะสงบจิตสงบใจนะ ฟังธรรมะ บ่อยๆนะคะ เปิด YouTube ฟังก็ได้ แล้วก็ทำให้เราใจเย็นแล้วก็ภาวนานะคะ ก็คือฝากเรื่องนี้ไว้ หนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็ นอกนั้นน่ะความรักของชาวมีนจะไม่มีปัญหาอะไรเลย มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วย แล้วก็ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องโรคระบาดณเวลานี้ด้วยนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงชมแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แชร์ไปเยอะๆนะคะ เผื่อใครมีปัญหาใครฟังเขาได้บุญเราได้บุญอาจารย์ก็ได้บุญด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ